ก่อนจะพุ่งตัวเอา verb to รับส่งมาฝากนะคะ ซึ่ง verb to รับก็คือ pick up, pick someone up เช่น Can you pick me up at the airport? Can you pick me up at the airport? ส่วน verb to ส่งไม่ใช่เซ็นนะคะ เราใช้ drop off, drop someone off เช่น Can you drop me off at the airport? Can you drop me off at the airport? อ่ะ รถยังไม่มาสอนต่อได้นอกจาก pick up drop off แล้วนะคะ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือคำว่า give someone a ride, give someone a ride เช่น Can you give me a ride? Can you give me a ride? หรือถ้าเราจะไปส่งก็บอกว่า I can give you a ride. I can give you a ride. นอกจากนี้นะคะ ถ้าไม่ยุ่งกับสำนวนนี้คำอื่นก็ใช้ได้ เช่นแบบ Yeah, I can take you there. I can take you there หรือ I can drive you there. เดี๋ยวขับรถไปส่งที่นั่นให้ได้จ้ะอ่ะแต่ตอนนี้รถมาของจริงแล้ว ได้ไปแล้วค่ะ มีภารกิจสำคัญค่ะ ก็คือต้องรีบพุ่งตัวจากงานนี้ มีงานต่อเหรอเปล่าภารกิจรับลูกไปทัน I'm gonna make it. Yeah, let's go.